คำว่าหน้าที่เป็นเรื่องสำคัญมากในการทำธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างกรณีตอนเช้าเนี่ยผมกำลังจะมากวาดออฟฟิศ ซึ่งออฟฟิศเป็นอะไรที่สำคัญไหมครับ เขาเป็น ขุมเงิน เขาเป็นขุมทอง เขาเป็น asset เขาเป็นทรัพย์สินของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่านี่คือทรัพย์สินนี่คือขุมเงิน นี่คือขุมทองของพวกเรา ทุกท่านครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลล่ะครับ เราไม่ใส่ใจ เราไม่รู้หน้าที่ เราไม่ทำความสะอาด เราไม่ทำให้มันสงบสะอาด ร่มรื่นเรียบร้อย ถามว่าถ้าคนเข้ามาใช้บริการเรา แล้วออฟฟิศเรารกรุงรัง โดยที่ตัวเราเองไม่ได้ใส่ใจ เราเองไม่ได้เอาใจใส่ ไม่ทำให้มันสะอาดเรียบร้อย ใครล่ะครับจะมาใช้บริการพวกเรา เช่นเดียวกันกับธุรกิจเครือข่าย งานของเราคือออกไปช่วยเหลือผู้คน ในเรื่องอะไรล่ะ ในเรื่องเอาสินค้าดีๆไปยัดใส่ปากเขาไงครับ ในเรื่องอะไรอีกล่ะ พอเราขายสินค้าเสร็จเรียบร้อยหน้าที่เราต้องขยายจริงไหมครับ พอขยายเสร็จเรียบร้อยหน้าที่เราต้องบริการ เพื่อให้ลูกค้าเติบโต เพื่อให้นัก ธุรกิจเติบโต และยังไม่เพียงพอพวกเราต้อง motivate ให้คนของเราใช้สินค้ามากขึ้น ให้คนของเรา ขยายธุรกิจมากขึ้น ให้คนของพวกเราเรียนรู้ เราต้องการเหนื่อยชั่วคราวสบายตลอดไปใช่ไหมครับ แต่คำถามก็แปลว่าเราทำงานเก่ามาหลายปีแล้วมันได้หรือยัง ถ้ามันยังไม่ได้แล้วอยากได้ไหมอะ ถ้าอยากได้แล้วเรารู้หน้าที่ กันพอหรือยัง เราทานข้าววันละ3ครั้ง วันละ3มื้อ เพราะมันเป็นหน้าที่ เราอาบน้ำวันละ2มื้อ เพราะมันเป็นหน้าที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความจำเป็นมันเป็นหน้าที่ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้เรารวยได้ ที่จะทำให้เราเหนื่อยชั่วคราว สบายตลอดไปได้ ที่จะทำให้เรามีอิสรภาพด้านเวลา ที่จะทำให้เราวันหนึ่งหยุดรายได้ไม่หยุด แม้กระทั่งเราเสียชีวิตไป ครอบครัวของเราสามารถมารับมรดกตกทอดได้ ลองถามตัวเองสิครับว่ามันดีไหมงานเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่ามันดีแล้ว ลองถามตัวเองต่อสิครับว่าในแต่ละวันพวกเราได้ทำหน้าที่เราสุดชีวิตแล้วยัง ผมเองไม่ได้นะครับ ตื่นเช้ามาต้องกวาดออฟฟิศ กวาดด้วยความรัก กวาดด้วยความชอบ กวาดด้วยความศรัท ผมจะต้องทำออฟฟิศผมให้ดีที่สุด เพื่อเป็นหน้าตา เพื่อให้คนมาใช้บริการและประทับใจ ถ้าเราใส่ใจอะไรก็แล้วแต่เราจะได้สิ่งนั้นทุกท่านครับทำงานผิดที่100 ปีก็ไม่รวย ทำงานถูกที่6 เดือน 150,000 บาทต่อเดือน เที่ยวต่างประเทศเที่ยวในประเทศโปรแกรมไหลมาเพียบเลยถ้าอยากได้ฝากครับวันนี้เราได้ทำหน้าที่ขายขยายบริการ motivate สุดชีวิตแล้วยัง ถ้ายังไม่ทำทำซะครับเราจะได้เหนื่อยชั่วคราวแล้วสบายตลอดไปด้วยกัน